สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้พบกับครูเอ็มนะครับผมในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะกระบวนการคิดทางคณิตศาสตร์ เรื่องเคล็ดลับการทราบค่านั่นเองครับผมเคล็ดลับการทราบค่านั้นก็คือการหาค่าตัวแปรที่ไม่ทราบค่านั่นเองครับ สามารถหาได้หลากหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกการลบการคูณการหารนะครับผมแต่วันนี้คุณครูจะมาเสนอในรูปแบบวิธีของคุณครูเองนะครับผมมีสองตัวอย่างนะครับ เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
เรามาดูตัวอย่างที่ 1 พร้อมกันเลยนะครับ a บวก a เท่ากับ 18 b บวก b เท่ากับ 24 b ลบ a เท่ากับเท่าไร จงหาค่าของ b ลบ a โจทย์ข้อนี้ต้องการทราบค่าของ b ลบ a นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูแนวคิดพร้อมกันนะครับเด็กๆ a บวก a เท่ากับ 18 กำหนดให้ a เท่ากับสี่เหลี่ยมนะครับ จะเห็นว่าสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ 18 เรามาดูว่าตัวเลขหรือจำนวนใดที่บวกกันแล้วนะครับ ลงท้ายด้วย 8 นะครับผม 4 บวก 4 เท่ากับ 8 ดังนั้นผิดนะครับ ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมต้องเท่ากับ 18 ตัวต่อไป 9 บวก 9 เท่ากับ 18 ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ ดังนั้น a เท่ากับ 9 นะครับผม ต่อมา b บวก b เท่ากับ 24 กำหนดให้ b เท่ากับสี่เหลี่ยม จะได้ว่าสี่เหลี่ยมบวกสี่เหลี่ยมเท่ากับ 24 เลขหรือจำนวนใดนะครับ ที่เมื่อบวกกันแล้ว ลงท้ายด้วยเลข 4 7 บวก 7 เท่ากับ 14 นะครับ ยังไม่ถูกต้องตามเงื่อนไขจำนวนต่อไป 12 บวก 12 เท่ากับ 24ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ ดังนั้น b เท่ากับ 12 จะได้ว่า a เท่ากับ 9 b เท่ากับ 12 ดังนั้นแทนค่าลงไปใน b ลบ a ครับ จะได้ว่า 12 ลบ 9 จะเท่ากับ 3 ดังนั้น b ลบ a จึงเท่ากับ 3 นะครับผม ไปดูตัวอย่างต่อไปได้เลยนะครับ ตัวอย่างที่ 2
A บวก A บวก A เท่ากับ 51 A บวก B บวก B เท่ากับ 29 นะครับ B บวก A บวก C เท่ากับ 30 จงหาค่าของ 3 คูณ B ลบ 2 คูณ C บวก A นะครับ ข้อนี้โจทย์เขาต้องการหาค่าของ 3 คูณ B ลบ 2 คูณ C บวก A นั่นเองครับผม เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับเด็กๆ
เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับเด็กๆ
A บวก A บวก A เขียนในรูปการคูณได้คือ 3 คูณ A หรือ 3A นั่นเองครับ
ดูแนวคิดกัน A บวก A บวก A เท่ากับ 51
A บวกกัน 3 ตัว
ก็เท่ากับ3คูณ A นั่นเองครับ ดังนั้นเราก็จะนำ51 หารด้วย 3 ผลลัพธ์ก็คือ 17 นะครับ ดังนั้น A เท่ากับ 17 ครับ เรามาดูกันต่อครับผม A บวก B บวก B เท่ากับ 29 A เมื่อกี้เท่ากับ 17 นะครับ เราก็แทนค่าลงไปก็จะได้เป็น 17 บวก B บวก B เท่ากับ 29 นะครับ เราก็จัดการครับ
นำ 17 มาลบออกจาก 29
จะได้เท่ากับ b บวก b เท่ากับ 12 นะครับผม b บวก b ก็คือ b บวกกัน
2 ตัว
ก็คือ2คูณ b ดังนั้นก็จะได้เป็น 12 หารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 6 ดังนั้น b มีค่าเท่ากับ 6 นั่นเองครับผม เรามาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เรารู้ค่า a กับค่า b กันแล้วนะครับ
จากโจทย์กำหนดให้
b บวก a บวก c เท่ากับ 30 b เท่ากับ 6 a เท่ากับ 17 c เรายังไม่ทราบนะครับ เราก็แทนค่าลงไป 6 บวก 17 เท่ากับ 23 บวก c เท่ากับ 30 นะครับผม
นำ 23 มาลบออกจาก 30
นะครับ จะได้เท่ากับ 7 ดังนั้น c เท่ากับ 7 นะครับผม ตอนนี้เรารู้ 3 ตัวแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นจะได้ว่า a เท่ากับ 17 b เท่ากับ 6 c เท่ากับ 7 นั่นเองครับ แต่ยังไม่จบนะครับเด็กๆ โจทย์เขาต้องการให้หาค่าของ3คูณ b ลบ2คูณ c บวก a นะครับ จาก a เท่ากับ 17 b เท่ากับ 6 c เท่ากับ 7 จะได้ว่า3คูณ b ลบ2คูณ c บวก a เท่ากับวงเล็บเปิด3คูณ6วงเล็บปิด ลบวงเล็บเปิด2คูณ7วงเล็บปิดบวก17จะได้เท่ากับวงเล็บแรกนะครับเท่ากับ18ลบวงเล็บที่2ก็คือ14นะครับบวก17ในโจทย์มีเครื่องหมายการดำเนินการอยู่2เครื่องหมายนั่นคือเครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกนะครับ ถ้าโจทย์ไม่มีวงเล็บนะครับ ให้นักเรียนนะครับดำเนินการจากซ้ายไปขวานะครับจะได้ว่า18ลบ14เท่ากับ4 4บวก17เท่ากับ21ดังนั้นค่าของ3คูณ b ลบ2คูณ c บวก a เท่ากับ21นั่นเองครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับจบไป2ข้อแล้ว พอจะเข้าใจบ้างไหมเอ่ย ถ้าใครเข้าใจแล้วนะครับไปลองฝึกทำใบงานกันด้วยนะครับ คุณครูเอ็มฝากด้วยตั้งใจทำนะครับตั้งใจเรียนหมั่นทบทวนเนื้อหาบทเรียนด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ